ก่อนจะไปคุยกันนะคะว่าเราวางแผนอะไรเอาไว้ในวันที่ สามสิบ วันชี้ชะตาพลเอกประยุทธ์ ดูเรื่องดีๆตรงนี้กันก่อนค่ะ โครงการดีๆที่อยากจะนำเสนอคุณผู้ชมนะคะ บิ๊กซีโสตศิลป์สืบสานดนตรีไทย ตรงนี้เนี่ยคือเวทีกลางค่ะ เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยได้โชว์ความสามารถอย่างไร้ข้อจำกัดติดตามพร้อมกันได้เลยค่ะ
บริษัท บิ๊กซี ซูเปอร์เซ็นเตอร์ จำกัดมหาชน ห้างค้าปลีกในกลุ่ม บี เจ ซี นำโดยคุณอัศวินเตชะเจริญวิกุล ประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ พร้อมด้วยคุณถาปณี เตชะเจริญวิกุล กรรมการรองผู้จัดการใหญ่อาวุโส กลุ่ม บี เจ ซี บิ๊กซี ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดและมอบรางวัล ในโครงการการแข่งขัน บิ๊กซี โสตศิลป์สืบสานดนตรีไทย รอบชิงชนะเลิศ ชิงทุนการศึกษารวม สี่แสน บาท ซึ่งเป็นโครงการที่เปิดโอกาสให้เยาวชนไทยอายุตั้งแต่ หกถึงสิบเก้า ปีร่วมประชันฝีมือการแสดงดนตรีไทยและไทยพื้นบ้าน หลากหลายชนิดมากที่สุด โดยมีผู้สนใจเข้าสมัครกว่า ห้าร้อย ทีมทั่วประเทศ ซึ่งเยาวชนที่ได้รับรางวัลชนะเลิศทั้งประเภทเดี่ยว และประเภทคู่จะได้รับโล่รางวัล พร้อมด้วยเกียรติบัตรและทุนการศึกษา ตลอดจนยังได้บันทึกเสียงเพลงบรรเลงปีใหม่ สงกรานต์และลอยกระทง เพื่อเปิดประชาสัมพันธ์ตามเทศกาลภายในบิ๊กซีทุกสาขา นอกจากนี้สำหรับผู้เข้ารอบทั้งระดับเหรียญทอง เงินและทองแดง รวมถึงครูผู้สอนจะได้เกียรติบัตรเพื่อเชิดชูเกียรติ และเป็นขวัญกำลังใจในการสร้างสรรค์ผลงานต่อไป ณ บิ๊กซีสาขาบางนา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
บี เจ ซี Big C ของเราเองมุ่งเน้นในเรื่องของความยั่งยืนนะครับ ในภาคส่วนนี้เป็นภาคส่วนของเยาวชนกำลังคนและสังคมนะครับ
ทีมงานพวกเราทุกคนนะคะก็มีความภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการจัดงานโสตศิลป์สืบสานดนตรีไทย แล้วก็เป็นเวทีแรกที่เราได้จัดให้กับเครื่องดนตรีในทุกรูปแบบ เราก็จะสืบสานต่อเพื่อน้องๆจะได้มีเวทีในการร่วมแสดงต่อไปได้ค่ะ
ก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับบิ๊กซีนะครับที่ได้จัดโครงการนะครับอยากให้จัดทุกปีนะครับเพื่อเป็นการสืบสานนะครับต่อยอดอนุรักษ์นะครับดนตรีไทยครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีบิ๊กซีที่จัดงานดีๆให้ครับ พวกเราจะทำเต็มที่สู้ๆครับ
ซึ่งภายในงานยังได้รับเกียรติจากคุณโก้มิสเตอร์แซกแมนและคุณเก่ง The Voice ทัชยะปทุมวัน ศิลปินที่มีเอกลักษณ์ความเป็นไทยร่วมสมัยที่โดดเด่นทั้งเวทีในประเทศและต่างประเทศ มาร่วมสร้างแรงบันดาลใจให้เยาวชนคนรุ่นใหม่บนเวทีนี้ด้วย
เอาละครับวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ใครที่ลุ้น